สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดนและในเฉพาะ เเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศสวีเดน อย่างที่เคยทำคลิปแนะนำไปนะคะเพราะว่ามันได้ผลกับตัวเองก็อยากจะมาเผยแพร่อีกครั้งนะคะ เเพราะว่าไม่กี่วันนี้ก็เจอเพื่อนน้องคนไทยคนหนึ่งที่เป็นพยาบาลด้วยกันเขา เข้ามาทำที่ทำงานนะคะ แล้วแพ้มากๆเลย ก็เลยอยากจะแนะนำขึ้นมาอีกนะนั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก่อนนอนก็ทาที่ขอบตานะคะหลังจากที่เราทาครีมที่เราใช้ปกติแล้ว ทาที่ขอบตาด้วยน้ำมันมะพร้าวให้มันเยิ้มๆเลยเพราะตอนเราไปนอนเนี่ยมันจะจะโอเคเลย มันจะไม่มาเปื้อนแว่นตาอะไรของเรา แล้วก็ ใช้ช้อนตักน้ำมันมะพร้าวออกมานิดนึงนะ แล้วก็ป้ายไปที่จมูก แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้จมูกเยื่อจมูกต่างๆนุ่ม นะคะ